สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคนใกล้เข้ามาแล้วค่ะกับการเปิดตัว 2 เรือธง อย่าง Microsoft Lumia 950 และ Microsoft Lumia 950 XL แต่ยังไม่ทันได้เปิดตัวก็มีภาพหลุดออกมาโดยตลอดค่ะ โดยวันนี้ทีมงานก็มีภาพพร้อมสเปคแบบชัดเจนมาฝากคุณผู้ชมกันสำหรับ Microsoft Lumia 950 นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.2 นิ้วค่ะ ชิปประมวลผล Snapdragon 808 แรมให้มาถึง3 GB รอมภายในตัวเครื่องนั้นให้มาถึง 32 GB ค่ะ กล้องหลัง 20 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล ความจุแบตเตอรี่ถึง 3,000 มิลลิแอมป์รองรับในส่วนของ USB Type C และสำหรับ Microsoft Lumia 950 XL นั้น จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.7 นิ้วค่ะ ชิปประมวลผล Snapdragon 810 แรม 3 GB รอมในตัวเครื่องนั้นให้มาถึง 32 GB ค่ะ ที่สำคัญยังสามารถใส่ micro SD card ได้อีกถึง2 TB อีกด้วย กล้องหลัง 20 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลค่ะ แบตเตอรี่ความจุที่ให้มาถึง 3,300 มิลลิแอมป์และก็ยังรองรับในส่วนของ USB Type C เช่นเดียวกัน โดยทั้งสองรุ่นนี้จะมาพร้อมกับระบบสแกนม่านตาค่ะ และคาดว่าจะวางขายในไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ อย่าลืมกด Subscribe ให้channel ของเรา สวัสดีค่ะ